พี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ที่รักทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีบัญชาสั่งใช้มายังบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายว่า จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์อย่างจริงจังเถิด และอย่าตายนอกจากในสภาพที่เป็นมุสลิมเท่านั้น พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ วันเวลาที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้เป็นช่วงโอกาสสำคัญที่เราจะแสดงออกให้เห็นถึงความตักวายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในช่วงนี้ มีญาติพี่น้องของเราเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ ในขณะเดียวกัน ช่วงวันเวลาที่มีความประเสริฐในรอบปีก็กำลังใกล้เข้ามาทุกที ฮัจญ์ และช่วงเวลาอันประเสริฐซึ่งได้แก่10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นั้น เป็นช่วงเวลาเป็นโอกาสสำคัญที่ผู้ศรัทธาเนี่ยจะได้แสดงออกให้เห็นถึงความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่รักทั้งหลายครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ฮัจญ์ อัลลอฮ์ได้เอ่ยกล่าวในอัลกุรอาน ทำให้เราพอจะสรุปเข้าใจได้ว่า หนึ่งจาก เป้าหมายสำคัญ สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นจากเรื่องฮัจญ์ก็คือการนึกถึงอาคิเราะห์ นึกถึงชีวิตหลังความตาย นึกถึงชีวิตโลกหน้า ดังนั้นในอายะห์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องฮัจญ์ อัลลอฮ์จึงบอกว่า วะตะซะวะดู ฟะอินนะค็อยรัซซาดิตตักวา และสู่เจ้าทั้งหลายจงเตรียมเสบียงเถิด แท้จริงเสบียงที่ดีที่สุดนั่นคืออัตตักวาความยำเกรงนั่นเองซึ่งอายะห์นี้ถูกกล่าว สำนวนนี้ถูกกล่าวในอายะห์ที่พูดถึงเรื่องฮัจญ์ อายะห์ที่197ซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อัลฮัจญุอัชฮุรุมมะลูมาต ฮัจญ์ อยู่ในเดือนที่ถูกรู้กันดี ฟะมันฟะรฎฟีฮินนัลฮัจญะฟะลารฟะซะวะลาฟุซูกะวะลาจิดาลฟิลฮัจญ์ ดังนั้นผู้ใดที่ ฮัจญ์เป็นบทบัญญัติวาญิบเหนือเขา และเขาก็ได้ร่วมในภาคพิธีฮัจญ์ในเดือนดังกล่าว จึงจะต้องไม่มีสิ่งลามกอนาจารเกิดขึ้น จะต้องไม่มีการล่วงละเมิดเกิดขึ้นและจะต้องไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งการโต้เถียงกันในช่วงของการทำฮัจญ์ วะมาตะฟะลูมินค็อยรินยะอลัมฮุลลอฮ์ สิ่งที่พวกท่านได้กระทำลงไปอันได้แก่ความดีงามต่างๆนั้น อัลลอฮ์ทรงรอบรู้ดี วะตะซะวะดูฟะอินนะค็อยรัซซาดิตตักวา และสุเจ้าทั้งหลายจงเตรียมเสบียงเถิดเพราะแท้จริงเสบียงที่ดีที่สุดนั่นคือความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัตตะกูนียาอุลิลอัลบาบ และสุเจ้าทั้งหลายจงเกรงกลัวจงตักวาต่อฉันเถิดนั่นก็คือจงตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโอ้ผู้ที่มีสติปัญญาทั้งหลาย พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เช่นเดียวกัน อายะที่อัลลอฮ์พูดถึงเรื่องฮัจญ์ ได้พูดถึง บทดุอาที่สำคัญที่ ผู้ศรัทธาจะได้เอ่ยกล่าว ในช่วงของการทำฮัจญ์ และก็เช่นเดียวกัน แม้ว่าเราจะไม่ได้ประกอบพิธีฮัจญ์ ดุอาบทนี้ก็เป็นดุอาที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่งในช่วงวันเวลาของการทำฮัจญ์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันอาราฟะห์นั่นคือคำว่าร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะห์วะกีนาอะซาบันนาร โอ้พระผู้เป็นเจ้าของพวกเรา ได้โปรดประทานสิ่งที่ดีงาม ดุนยานี้ให้แก่พวกเราด้วยเถิด และได้โปรดประทานสิ่งที่ดีงามในอาคิเราะห์ให้แก่พวกเราด้วยเถิดและได้โปรดปกป้องคุ้มครองพวกเราให้พ้นจากไฟนรกด้วยเถิด พี่น้องที่รักทั้งหลายครับดังนั้นฮัจญ์จึงเป็นอิบาดะห์ที่สำคัญที่จะกระตุ้นความรู้สึกให้เราหวนนึกคิดถึงชีวิตหลังความตายได้ดีอย่างมาก ละหมาดก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ที่จะทำให้เรานึกถึงความตาย การถือศีลอดการจ่ายซะกาตก็คงสู้ฮัจญ์ไม่ได้ที่จะทำให้เรานึกถึงอาคิเราะห์ ดังนั้น ฮัจญ์จึงเป็นรุกลอิสลามประการที่สำคัญที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องมุมานะพยายามให้ได้มีโอกาสกระทำและปฏิบัติให้ได้ และแม้เขาไม่มีโอกาสได้ทำแต่ขอให้ในใจของเขาได้ นึกถึงคิดถึงถวิลหาแสวงหาปรารถนาต่อการทำฮัจญ์ให้มากที่สุด หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้สึกอย่างนี้แม้เขาไม่ได้ไปเดินตอวาฟที่กะบะห์แต่เขาได้มีโอกาสเตือนสติเตือนใจเตือนความรู้สึกของเขาอยู่ตลอดเวลาว่า อาคิเราะห์ชีวิตหลังความตายเขาจะต้องเตรียมตัวอย่างไรจะทำอย่างไรที่จะให้รอดในหลุมฝังศพจะทำอย่างไรที่จะให้รอดในโลกอาคิเราะห์ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ดังที่กล่าวกับพี่น้องเมื่อสักครู่นี้แหละครับว่า ช่วงเวลาสำคัญใกล้เข้ามาถึงแล้ว และก็เป็นช่วงเวลาที่ฮัจญ์เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นั่นก็คือเดือนซุลฮิจญะห์ วันนี้23พฤษภาคม2568 ตามคำประกาศของสำนักจุฬาราชมนตรีแล้วเนี่ยวันนี้น่าจะเป็น24ซุลกออิดะห์ แต่ตามคำประกาศของทางการซาอุดีวันนี้เป็น25ซุลกออิดะห์ ดังนั้นซาอุดีอาระเบียจึงประกาศดูดวงจันทร์ในเย็นวันอังคารที่27พฤษภาคม ส่วนจุฬาราชมนตรีประกาศดูดวงจันทร์ในเย็นวันพุธที่28พฤษภาคม ไม่ว่าจะ27หรือ28ก็ตาม หมายความว่า เดือนที่มีความประเสริฐ ช่วงวันเวลาที่มีความประเสริฐในรอบปีใกล้ถึงแล้ว เราพร้อมแล้วหรือยัง อีก4วันอีก5วันข้างหน้าช่วงวันเวลาที่ประเสริฐในรอบปี ก็จะมาถึงแก่พวกเรา รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตัวทีนะครับอายะกุรอานที่พอจะเป็น หลักฐานยืนยันถึงเรื่องนี้นั่นก็คือซูเราะห์อัลฟัจร ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วัลฟัจร วะลายาลินอัชร ขอสาบานด้วย รุ่งอรุณ และขอสาบานด้วย ค่ำคืนทั้ง10วะลายาลินอัชร ซึ่งคำว่าค่ำคืนทั้ง10อุลามะหลายๆท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่ ชนชาวซาลัฟต่างก็บอกว่า หมายถึง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ ไม่ได้หมายถึงยามค่ำคืนแต่หมายถึง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ดังนั้นช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ จึงเป็นช่วงเวลาที่มีความประเสริฐมีความสำคัญถึงขนาดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหยิบยกมาเอ่ยกล่าว โดยเป็นสิ่งที่พระองค์นำมาเป็นสิ่งพยาน นำมาสาบาน นั่นคือขอสาบานด้วยวันทั้ง10ของเดือนซุลฮิจญะห์ตามคำอธิบายของอุลามะนักวิชาการส่วนใหญ่ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกว่ามามินเยามิน อัลอามัลุศศอลิฮุฟีฮิน อะฮับบุอิลัลลอฮิมินฮาซิฮินอัยยามินอัชร ไม่มีวันใดที่ อามัลความดีงาม ในวันเหล่านั้นจะประเสริฐดียิ่งไปกว่า10วันนี้ ฟะกอลูยารอซูลัลลอฮ์วะลันจิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ พวกเขาเหล่านั้นจึงเอ่ยถามขึ้นว่าซึ่งได้แก่บรรดาซอฮาบะห์จึงเอ่ยถามว่าโอ้ศาสนทูตของอัลลอฮ์ แม้การญิฮาดต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ก็ยังไม่เป็นที่รักยิ่งอีกกว่าหรือ ฟะกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะลันญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ รอซูลจึงกล่าวตอบว่า ญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์ก็ยังไม่เป็นที่รักยิ่งมากกว่าอีก นั่นหมายความว่าอามัลซอและห์ใน10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ประเสริฐกว่าการญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์อีกด้วยซ้ำไป อิลลา นอกจาก รอจุลุนคอรจะบินัฟซิฮิวะมาลิฮิฟะลัมยัรญิอมินซาลิกะบิชัย นอกจากบุคคลเดียวเท่านั้น ที่จะเหนืออามันของเขาเนี่ยจะประเสริฐกว่าใน10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นั่นก็คือคนที่ออกไปทั้งร่างกายและทรัพย์สินแล้วก็ไม่กลับมาเลย ทรัพย์สินก็ไม่หวนกลับมาบ้าน ถูกใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮ์หมดสิ้นเลย ร่างกายก็ไม่เหลือกลับมาให้ญาติพี่น้องได้เชยชมนั่นก็คือ อินนาลิลละห์ชะฮีดในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนอย่างนี้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ที่ไม่อาจสู้ได้ที่ประเสริฐกว่า10วันแรกหากไม่เช่นนั้นแล้วไม่มีอะไรที่จะประเสริฐไปกว่าอามันในช่วง10วันแรก พี่น้องที่รักทั้งหลายพวกเราที่นั่งอยู่ที่นี่ก็คงไม่มีโอกาสที่จะเป็นเหมือนอย่างคนเดียวที่นบียกเว้นเอาไว้ ที่จะไปชะฮีดพลีชีพ ในสงครามศาสนาในงานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งร่างกายและทรัพย์สิน พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ อุลามะหลายๆคน พยายาม ที่จะให้ความเข้าใจแก่พวกเรา ใน ความประเสริฐ ของ10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ท่านเชคอุซัยมีน ได้กล่าวในเชิง งุนงงสงสัย แปลกประหลาดใจว่า10สุดท้ายของเดือนรอมฎอน เราเห็นผู้คนขมักเขม้นยามค่ำคืนไม่หลับไม่นอน ด้วยความรู้สึกว่า ค่ำคืนที่ประเสริฐที่สุดในรอบปีคือ10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนอัลฮัมดุลิลลาห์ ถูกต้องแล้วครับ แต่สิ่งที่น่าแปลกประหลาดใจนั่นก็คือ10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ซึ่งอุลามะหลายๆคนบอกว่าเป็น กลางวันที่ประเสริฐที่สุดในรอบปี คือถ้าจะบอกว่ายามค่ำคืนที่ประเสริฐที่สุดในรอบปีคงต้องบอกว่า10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน แต่ถ้าจะหาถามว่า ช่วงกลางวันที่ประเสริฐในรอบปีก็คงจะต้องบอกว่า10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์แต่ปรากฏว่า10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนเราพบเห็นผู้คนเนืองแน่นตามมัสยิดต่างๆแต่10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เราแทบจะไม่พบเห็นของผู้คนแทบจะไม่มีผู้คนอามันอิบาดะห์ในช่วงกลางวันของ10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นี่เป็นสิ่งที่ท่านเชคอุซัยมีนรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้มีความรู้สึกแปลกประหลาดใจอย่างมาก พี่น้องที่รักทั้งหลายครับเตรียมตัวให้พร้อมครับ10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ในปีนี้อาจจะเริ่มต้นที่ วันพุธที่28พฤษภาคมที่จะถึงนี้ตามคำประกาศของ ทางการซาอุดีอาระเบีย หากว่ามี การเห็นดวงจันทร์ในเย็นวันอังคารที่27หากไม่เช่นนั้นแล้วคงเป็นที่แน่นอนแล้วครับว่า10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ เริ่มต้นวันพฤหัสที่29พฤษภาคมที่จะถึงนี้ซึ่งเป็นวันพฤหัสวันที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือศีลอดด้วย และก็เป็นอามันอย่างหนึ่งที่ควรทำในช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ วันนี้ เราหลายคนรู้ข้อมูลตรงนี้มานานแล้ว รู้มาตั้งแต่อายุ15วันนี้อายุ50 60แล้ว กี่สิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ที่เรามุ่งมั่นขมักเขม้นในการทำอามัลอิบาดะห์ อ่านกุรอานได้สักจบเคยปรากฏมีในชีวิตของเราแล้วหรือยังในช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ ถือศีลอดตลอดทั้ง9วันตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่9ซึ่งถ้าหากเริ่มวันพฤหัสที่29ก็เป็นวัน พฤหัสที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือศีลอด และก็ไปจบสิ้นวันที่9ซุลฮิจญะห์ซึ่งเป็นวันที่มีความประเสริฐ ประเสริฐทั้งคนที่อยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์และประเสริฐ แก่คนที่ไม่ได้อยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์นั่นคือพวกเราที่ไม่ได้ประกอบพิธีฮัจญ์ ดังนั้น ตั้งใจ ตั้งเนียตตั้งเจตนาเตรียมความพร้อมตั้งแต่วันนี้ วันพุธที่28นี้ ถือศีลอด อามันอิบาดะห์ให้มากที่สุด อ่านกุรอาน ปักธงไว้เลยว่า9วัน10วันนี้น่าจะต้องได้สักหนึ่งจบ ซึ่งไม่เกินความสามารถของพวกเรา น้องๆนักศึกษา ที่ไม่ใช่เรียนมะดีนะห์ ไม่ได้เรียนอุมมุลกุรอไม่ได้เรียนริยาดไม่ได้เรียนอัซฮัร แต่เป็นน้องนักศึกษาที่เรียนมหาวิทยาลัยมอ.สงขลานครินทร์ แล้วก็ไม่ได้เรียนอุซูลุดดีนไม่ได้เรียนชะรีอะห์ไม่ได้เรียนหะดีษแต่เขาเรียนวิศวะ เรียนฟิสิกส์เรียนเคมี ปรากฏว่าอ่านกุรอานหนึ่งจบใช้เวลาประมาณ5วัน ดังนั้น10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ปีนี้คงไม่เกินความสามารถของพวกเราทุกคนที่จะอ่านกุรอานได้อย่างน้อยสักหนึ่งจบวันละ10วันละ3ยุซวันละ3ยุซ วันละ60หน้าเท่านั้นเองไม่ได้มากมายอะไรอิหม่ามชาฟีอีรอฮิมะฮุลลอฮ์1เดือนรอมฎอนอ่านได้ถึง60จบ วันละ2จบ วันละ60ยุซ วันละ 1,208 หน้า แต่กับ60หน้าภายใน1วันถือเป็นเรื่องเล็กน้อยที่พวกเราสามารถทำได้ ถือศีลอดถือได้ตลอดทั้ง9วันยกเว้นวันอีด ซอดากอฮ์ทำได้ตลอด อิบนุอุมัร และอบูฮุรอยเราะห์ พอถึงช่วง10วันแรกเนี่ย มีปรากฏในรายงานว่าสองท่านนี้ซอฮาบะห์สองท่านนี้เดินเข้าไปในตลาด และก็ไปอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรตักบีรเหมือนตักบีรวันอีดเลยในตลาด ตั้งแต่วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นั่นแสดงให้เห็นว่า ตลอดทั้ง10วันของเดือนซุลฮิจญะห์พวกเราสามารถที่จะซิกรุลลอฮ์ในทุกรูปแบบของการซิกรุลลอฮ์จะเป็นอัลลอฮุอักบัรเหมือนตักบีรวันอีดก็สามารถทำได้อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ก็ทำได้ซุบฮานัลลอฮิวะบิฮัมดิฮิซุบฮานัลลอฮิลอะซีมซึ่งเป็นสองคำที่เบาที่ลิ้นแต่หนักในตาชั่งก็สามารถทำได้ตลอดทั้ง10วันที่จะถึงนี้ จ่ายซะกาต ซอดากอฮ์ บริจาคสร้างมัสยิดบริจาคสร้างโรงเรียนสร้างหอพักนักเรียนให้กับครูบาอาจารย์ให้กับงานศาสนาเด็กกำพร้าคนยากจนพี่น้องของเราที่ปาเลสไตน์กำลังรอคอยกุรบานพี่น้องของเราอีกหลายพื้นที่กำลังรอความช่วยเหลือของพวกเรา10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ปีนี้ทุ่มเทให้มากที่สุดมันอาจจะเป็น10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ปีสุดท้ายสำหรับชีวิตของเราก็ได้เราจะต้องทุ่มเทให้มากที่สุดตั้งใจเลยว่าให้10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ปีนี้เป็น10วันแรกที่ดีที่สุดในชีวิตของเราอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะอุฟวิดอัมรีอิลัลลอฮ์อินนัลลอฮะบะซีรุมบิลอิบาด